สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับผมจะพามาดูโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์นะครับเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับแต่เอาเรื่องนะครับก็คือเป็นโปรเจกต์นี้นะครับโปรเจกต์นี้นะครับก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เจ้าตัว PLC เนี่ยไปอ่านค่าอุณหภูมิจาก temp Controller มานะครับแล้วก็เอามาแสดงหน้าจอที่เจ้าตัว touch screen ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้จากนั้นนะครับเราก็จะเอา Excel นะครับก็คือตัวนี้นะครับ Excel ตัวนี้เก็บค่านะครับและพอตกราฟนะครับที่สำคัญนะครับพอตเสร็จแล้วนะครับถ้ามีอุณหภูมินะครับต่ำกว่าหรือมากกว่าค่าที่เรา setting เอาไว้เนี่ยมันจะส่งเมลนะครับส่งเมลพร้อมแนบไฟล์นี้นะครับไฟล์นี้ไปบอก กับเจ้านายหรือว่าคนที่เราอยากจะให้รู้เรื่องนะครับโอเคไหมครับคอร์สนี้นะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องนะครับ คอร์สของคนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับคอร์สนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องนะครับ ผมเปิดคอร์สออนไลน์อยู่นะครับ150 บาทนะครับหูไม่ฝาดนะครับ150 บาทนะครับช่องทางนี้เท่านั้นนะครับช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับ100ท่านนะครับ100ท่าน150 บาทได้หมดนี่เลยครับ โอเคนะครับผมชัดเจนและจริงใจนะครับ150 บาทนะครับทักไลน์นี้เลยนะครับเดี๋ยว เข้าไปในไลน์ผมจะไปบอกวิธีการเรียนแล้วข้อมูลต่างๆจะอยู่ในไลน์นะครับ